เอา ทำ แบบนี้
ทานอะไรคะเนี่ย
อลิสกินคลีนเหรอ
ค่ะอลิสคุมแคลนะคะ คุณอายุ33จริงๆเหรอคะ
อ้าว ย้ายมา
อืมมันไม่ไปนั่งตรงนู้นนะ
ใช่33ทำไมเหรอ
งั้นขอเรียกพี่นะคะ
อ๋อ แอร์มันลงอ่ะ ลมมันเย็นตรงเนี้ย
ฮะ
หนาว
ลมเย็น
ก็พี่อ่ะหน้าเด็กนี่คะตอนแรกอลิสคิดนะว่าเราเป็นรุ่นเดียวกันน่ะพอได้ยินว่าพี่อายุ33นะอลิส ตกใจมากเลยจริง